คลิปนี้สกรีนเสื้อลายแมลงเงาครับผม ผ้าขาวสกรีนดำครับ เป็นผ้าชิ้นหลังครับผม อันนี้เป็นลายใหม่ครับ เพิ่งสกรีนไปครั้งเดียวลูกค้าสั่ง repeat อีกรอบครับผม ลายแมลงเงา รักครับผมลายนี้สวยงามครับ ตัวนี้เป็นชิ้นหลัง สกรีนชิ้นหลังเสร็จแล้วก็สกรีนชิ้นหน้าครับผม เดี๋ยวสกรีนชิ้นหน้าให้ดู แต่ว่ายากก็ยากจะว่าง่ายก็ง่ายครับสำหรับงานสกรีน ถ้าไม่ลงเราก็ซ้ำได้ครับ เป็นงานศิลปะครับผม ลาย ลายแมลงเงาครับ กล้องถ่ายให้ดูครับผม ปาดสองครั้งครั้งครับผมเพื่อความชัวร์ ถ้าครั้งเดียวถ้าไม่ลงมาก็เสียเปล่าครับผม ให้ดูใกล้ๆครับ จะได้เห็น ยืนให้ดูใกล้ๆเลยครับ อาทิตย์นี้ก็เป็นผ้าชิ้นครับผม อาทิตย์หน้าจะเป็นผ้าตัว เดี๋ยวจะสกรีนผ้าตัวให้ดูครับ เรียบร้อยครับผม เราจะ ถ่ายให้ดูใกล้ๆครับ ครับผมลาย แมลงเงาความละเอียด สวยมากครับความละเอียดอย่างสวยเลย เป็นผ้าชิ้นครับ ครับขอขอบคุณมากครับผมสำหรับคลิปนี้